นาฬิกาเรือนนี้ก็คือ King of Sport Rolex Daytona รหัสของเขาคือ 116520 นั่นเองนะครับ เป็น Rolex Sport ผ่านมา 10 กว่าปีละ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการพิสูจน์กันด้วยนะครับ ว่าเหตุที่มาที่ไปทำไมถึงต้อง service นะครับ นี่ สวัสดีครับผมชื่อ Lek Mano นะครับวันนี้ผมจะทำการเปิดตัวในแบบใหม่เป็น part ของการทำ service นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการทำ service ที่ผมกำลังจะบอกท่านผู้ชมเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมได้รับคำถามมาแบบเยอะมากเลยนะครับเคสเนี่ยเป็นอีกเคสหนึ่งนะครับที่ผมได้รับนาฬิกาจากแบบพี่ที่ผมรู้จักเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยนาฬิกาเรือนนี้ก็คือ King of Sport Rolex Daytona รหัสของเขาคือ 116520 นั่นเองนะครับ เป็น Rolex Sport ผ่านมา 10 กว่าปีละ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการพิสูจน์กันด้วยนะครับ ว่าเหตุที่มาที่ไปทำไมถึงต้อง service นะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะให้ดูที่ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เครื่องที่วัดชีพจรนั้นเนี่ย เขาเรียกว่าวัดชีพจรนาฬิกาเนอะ คือทำไมเราถึงต้องพูดว่ามันเป็นเครื่องที่วัดชีพจรนาฬิกา ทุกครั้งนะครับที่ผมได้รับนาฬิกาที่เป็นคำถามเป็นปัญหามาเนี่ยคือ เจ้าของนาฬิกาเนี่ยจะบอกกับผมว่ารู้สึกว่าเดินช้า รู้สึกว่ามันหยุดเร็ว เวลาเราใช้คำว่ารู้สึกเนี่ยมันจะพิสูจน์อะไรได้ยากนะครับเพราะว่าเราไม่รู้เนี่ย เราไม่รู้ว่ามาตรฐานที่จริงแล้วเนี่ย ดั้งเดิมนาฬิกาเรือนเนี่ยมันมี power reserve ในตัวของมันเนี่ยคือ 72 ชั่วโมงนะ แต่ว่าถ้าเราใช้คำว่ารู้สึกเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ตรงไหนกันแน่เพราะฉะนั้นเครื่องตัวนี้นะจะเป็นตัวบอกนะครับอ่ะมาดูกันเลย ในเบื้องต้นนะครับสิ่งที่ผมจะบอกท่านผู้ชมนะครับว่า วิธีการที่เราจะดูมอนิเตอร์ตัวเนี้ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญนะสำหรับในฐานะของผมที่แบบทำมันในระดับอาชีพนะเราจำเป็นต้องรู้จริงๆว่า ตอนนี้สภาวะนาฬิกาเรือนเนี่ยที่เป็นเนี่ยมันเป็นอย่างไรแต่ก่อนที่เราจะทำการพิสูจน์อันนี้นะครับเราจำเป็นต้องรู้จริงๆว่านาฬิกาเรือนเนี่ย มันมีความเสถียร มากน้อยแค่ไหนเช่นผมจะต้องไขลานนาฬิกาเรือนเนี่ยแล้วก็แกว่งให้มันได้รอบจริงๆก่อนนะครับถึงจะทำการพิสูจน์อันนี้นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูที่หน้าปัดของเขาได้เลยนาฬิกาเรือนนี้นะครับเครื่องของเขาเนี่ยความถี่คือ 18,800 นะครับ แต่ว่านาฬิกาเรือนนี้มีการเดินที่เยี่ยมนะคำว่ายอดเยี่ยมของเขาเนี่ยคือเราจะเห็นว่ามีบางจังหวะที่เดินช้า ถ้ามันมีคำว่าลบอยู่ด้านหน้านะครับ อันเนี้ยก็คือว่าเดินช้า แต่ว่าสำหรับนาฬิกาบางเรือนเนี่ยเดินเร็วนะครับ แต่ว่าเรือนเนี้ยเดินช้า ทีนี้นาฬิกาที่มันเสถียรไม่เสถียรเนี่ยให้เราดูที่เส้นนี้นะครับ นาฬิกาที่เดินเสถียรเนี่ยมันจะเป็นเส้นที่ตรงแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เส้นของเขาเนี่ยมันมุดลงเนี่ยก็แสดงว่าเดินช้า นะครับ นาฬิกาที่เดินเร็วเนี่ยก็คือว่า เหินขึ้นนั่นเองนะครับ เส้นแบบนี้นะครับ แต่สังเกตให้ดีนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เส้นของเขาเนี่ยมันแตก กระจายออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แสดงว่าความเสถียรของเขาเนี่ยอาจจะไม่ work เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูที่ค่ากำลังตัวกลางนะครับ เห็นไหมครับ มันแค่ 120 กว่าแค่นั้นเอง นาฬิกาที่ work นะครับ เครื่องที่ดีเนี่ยมันจะมีความเสถียรคือกำลังของเขาเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก 200 กว่าถึง 300 นั่นเองนะครับ แสดงว่านาฬิกาตัวเนี้ยกำลังของเขาเนี่ยมันอ่อนนั่นเองนะครับ แสดงว่านาฬิกาเรือนนี้ มันไม่เสถียรนั่นเองนะครับ แต่ผมจะพูดแบบนี้นะครับ มีลูกค้าหลายท่านหรือคนที่ผมรู้จักนะครับ ที่เอานาฬิกามาให้ผม service เนี่ยเขาจะบอกว่านาฬิกาของเขาเนี่ยเสียนะฮะที่จริงแล้วนาฬิกาไม่เสียนะครับ แต่ว่ามันจะต้องเดินแล้ว work นั่นเองนะครับคำว่า work เนี่ยคือถูกเซตค่ามาจากโรงงานนั่นเองนะครับ ค่าของโรงงานเนี่ยบวกลบวันหนึ่งเนี่ยเราจะเคลียร์กันแบบง่ายๆ คือว่า อย่าช้าเกินไปและอย่าเร็วเกินไป วันหนึ่งบวกลบไม่เกิน 10 วินาทีนะครับ แต่ว่าค่าของโรงงานจาก Rolex เนี่ย วันหนึ่งบวกลบไม่เกิน 3 วินาทีเองนะ แต่เราเล่นแค่ 10 เนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนาฬิกาที่ใส่ไปนะครับ มันจะเนิ่นนานแค่ไหนก็ตามเรายึดค่ามาตรฐานนั้นเนี่ยเป็นหลักสำหรับนาฬิกาเรือนนี้ไม่เสียนะครับ แต่ผมจะบอกว่าเราจะต้อง overhaul เครื่องของเขานั่นเองนะครับ แล้วเราไปดูนะครับว่านาฬิกาเรือนนี้เหตุใดยังไงแบบไหนทำไมเราถึงต้อง overhaul เครื่องนะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งหาที่นั่งแล้วก็ทำการแกะ รหัสตัวเรือนของเขาแล้วก็มาพูดคุยกันอีกสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะเข้าประเด็นว่าแล้วนาฬิกาของท่านผู้ชมล่ะ ได้เคยทำการพิสูจน์แบบนี้บ้างหรือไม่อ่ะไปกันเลยครับ นาฬิกาเรือนนี้เมื่อกี้ทำการไปพิสูจน์นะว่ามันเดินช้าและเดินเร็ว แต่ว่าเราก็จะ มาพูดคุยกันสักเล็กน้อยเพื่อที่จะให้เราได้เข้าใจถึงแบบวิธีการใช้งานด้วยนะครับ แล้วก็เหตุใดทำไมเราต้อง service ก่อนอื่นเนี่ยผมก็จะลำดับให้ฟังแบบนี้นะครับ นาฬิกา Rolex เนี่ยเป็น ถ้าสำหรับรุ่นนี้นะเป็น automatic เราเข้าใจกันดีนะครับว่า Daytona เนี่ยมันเป็นนาฬิกาที่เป็นระดับพรีเมียมเพราะฉะนั้นเนี่ยการ ใช้เครื่องของเขาเนี่ยคือ 4130 มีสำรองพลังงานเนี่ยคือ 72 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ธรรมดานะมันอยู่ได้ประมาณเกือบ 3 วันนั่นเองนะครับ กลไกของเขาเนี่ยเขาถูกผลิตมาเนี่ยให้มีความเที่ยงตรงที่แม่นยำก็ได้พูดไปแล้วนะครับ แต่ว่าเหตุใดทำไมนาฬิกาเราถึงเดินแล้วมันไม่เสถียรมันมาจากเหตุแบบนี้นะครับ คือว่า นาฬิกาเนี่ยอย่างไรก็ตามเป็นของใช้งานนะครับ เหตุใดที่นาฬิกาเรือนนี้อยู่ในสภาวะนี้เป็นไปได้ครับที่ผมเจอมากที่สุดนะครับคือว่านาฬิกาที่ถูกซื้อมาเก็บนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็บนาฬิกาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเก็บเพื่อให้มูลค่าของนาฬิกาเนี่ยมีราคาที่ขึ้นก็เรื่องหนึ่งนะครับแต่ผมอาจจะไม่ได้ไปพูดถึงเรื่องมูลค่าของเขานะครับผมจะพูดถึงเรื่องวิธีการใช้งานมากกว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราหวงหรือเราหึงนาฬิกาสักเรือนหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่า กลัวมันจะเป็นรอยหรือใส่แล้วกลัวว่ามันจะนู่นนั่นนี่นะครับอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการที่ทำให้นาฬิกาเนี่ย มันเดินช้าหรือเดินไม่เสถียรนั่นเองนะครับแต่ว่าทีนี้เราจะต้องทำมันอย่างไรล่ะ ผมจะบอกว่านาฬิกานะครับ Rolex เนี่ย นาฬิกาสักเรือนหนึ่งนะครับถ้าเราใส่มันโดยสม่ำเสมอนะครับมีวิธีการใช้ที่ถูกหลักเนี่ยมันสามารถอยู่ได้หลายสิบปีนะครับโดยที่คุณนะไม่ต้องทำอะไรกับมันมากแต่ว่านาฬิกา Daytona เข้าใจไหมครับว่ากลไกของเขาเนี่ย มันมี2ชุดเราเรียกว่า2ชุดเนี่ยเรียกแบบง่ายๆนะครับก็คือว่าชุดที่1คือมันเป็นเครื่องบอกเวลานะครับและชุดที่2มันเป็นเครื่องจับเวลานั่นเองนะครับทีนี้แหละความซับซ้อนของมันเนี่ยมีมากกว่านาฬิกาปกตินั่นเองนะครับสำหรับคนที่เป็นเจ้าของเรือนเนี่ยอาจจะถูกใส่มันน้อยแล้วก็เก็บอยู่ในเซฟเนี่ยมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย กลไกของเขาเนี่ยมันก็อยู่โดยปกติแหละครับแต่ว่าน้ำมันภายในกลไกของเขาเนี่ยมันน่าจะมีความเหนียวขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่อยู่นิ่งๆเนี่ยสำหรับจักรกลเนี่ยมันไม่น่าจะ work นั่นเองนะครับเราจึงจำเป็นต้องใช้นาฬิกามันโดยสม่ำเสมอนั่นเองแต่เดี๋ยวผมจะดูนะครับว่านาฬิกาเรือนนี้ผ่านมาแล้วกี่ปีนะครับโดยการที่จะแกะรหัสของเขาออกมาดูนั่นเอง ทีนี้ผมก็เจอละ รหัสนำหน้าของเขาเนี่ยคือตัว D นะครับเราก็จะมาทำการพิสูจน์ดูด้วยนะครับว่าคำว่า D เนี่ยมันหมายถึงปีอะไรผมก็จะเข้าไปในเว็บไซต์อันหนึ่งชื่อว่า Bob Watch ก็ได้นะครับ เราก็จะขออนุญาตอัด โทรศัพท์ตัวเองด้วยเพื่อที่จะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ เสิร์ชคำว่า check serial number เจออันแรกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปดูกันว่า D Dog นั่นเองนะครับ serial ของเขาเนี่ยคือตกปีอะไรผมเจอแล้ว D ก็คือ 2005 ถึง 2006 นับจากตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณสัก 15 ปีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมฮะว่าจริงๆแล้วนาฬิกาที่ผ่านมาระยะเวลาประมาณ 15 ปีถือว่าน้อยมากนะครับสำหรับนาฬิกา Rolex นะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่า caliber ของเขาเนี่ยเขาทำแบบ ในระดับที่ เขาเรียกว่าพัฒนากลไกของเขาเนี่ยในระดับที่ชั้นสูงนั่นเองนะครับ ที่เมื่อกี้ผมบอกไปว่าเครื่องของเขาเนี่ยคือ 4130 4130 เนี่ยเขามี power คือสำรองพลังงาน 72 ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นนาฬิกาสักเรือนหนึ่งเนี่ย มันมีเหตุที่มาที่ไปนะว่า ไม่จำเป็นนะครับว่าคุณจะต้อง overhaul เครื่องเนี่ยมัน บ่อยๆนะครับสำหรับผมเนี่ย มันจำเป็นที่จะต้องรู้จริงๆว่านาฬิกาของคุณนะฮะมันเดินช้าหรือเดินเร็วเนี่ย พิสูจน์ได้ด้วยอะไรนั่นเองนะครับถ้าพิสูจน์ได้ด้วยความรู้สึกเนี่ยอาจจะไม่ใช่นะครับแต่ว่าถ้าคุณมาใช้ระบบวิธีการใช้เครื่องวัดชีพจรในนาฬิกาอันเนี้ยจะเป็นสิ่งที่เหมาะกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะทำอันเนี้ยให้กับคนที่ผมรู้จักให้กับคนที่แวะมาที่ Mano Gallery เสมอเลยนะครับมันเป็นอะไรที่ง่ายแหละที่จริงแล้วนะครับแต่ว่าการที่เราจะเข้าถึงการเช็คการเดินกลไกการทำงานเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่มีอยู่ทั่วไปนะเพราะฉะนั้นมันจะต้องอยู่กับคนที่ทำมันโดยอาชีพนั่นแหละเพราะฉะนั้นการเป็นระดับมืออาชีพเนี่ยเป็นเรื่องที่เราจำเป็นต้องแชร์ลิงให้ได้มากๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการนะครับที่จะเหมือนรู้ นะครับรู้ที่จะ สำหรับนาฬิกาตัวเองนะว่านาฬิกาของเราเนี่ยบางคนเนี่ยมีมากเลยแล้วก็เก็บมันไปแบบเยอะเก็บไปเยอะแต่ใส่น้อยเนี่ยมันเป็นไปได้นะครับที่ทำให้นาฬิกากลไกของเขาเนี่ยมันอาจจะเดินแบบไม่เที่ยงเหมือนสำหรับตอนแรกนั่นเองนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับเราไม่ได้เรียกว่านาฬิกาเรือนเนี่ย มันเสียนะ มันแค่เหมือนต้องได้รับการดูแลและบำรุง ให้มากขึ้นนั่นเองนะครับแต่สำคัญที่สุดคืออย่างที่ผมบอกว่า นาฬิกาก็เหมือนเป็นสิ่งที่มีชีวิตนะถ้าคุณใส่มันมากเนี่ยผมคิดว่านาฬิกานั้นเนี่ยมันจะดีใจมากกว่านั่นเองนะครับแล้วพบกับผมนะครับ Lek Mano